ครับสำหรับขั้นตอนในการติดตั้งเกม Real YulGang Mobile บนเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ สามารถทำได้โดยวิธีนี้ครับ ลิงก์นะครับจะอยู่ใต้คลิปนะครับ กดที่ลิงก์มาจะเจอหน้าของ LDPlayer แบบนี้นะครับ เราจะโหลดด้านล่างนะครับที่เป็น Real YulGang Mobile ดาวน์โหลดตัวนี้นะครับใช้เมาส์กดไปเลยนะครับ คลิกไปเลยนะครับ ก็จะเด้งให้เซฟไฟล์นะครับ ไฟล์นี้นะครับ เราจะเซฟไฟล์นะครับไว้ที่โฟลเดอร์นะครับ ตัวอย่างก็ผมจะเซฟไฟล์ไว้ที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดแล้วกันนะครับ โฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับ กดคำว่าเซฟครับ รอ หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับ เพื่อให้ดาวน์โหลดไฟล์นะครับ ไฟล์จะอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย เมกนะครับ ห้าร้อย เมกโดยประมาณนะครับ ก็ประมาณ สี่ร้อย กว่าๆนะครับ ห้าร้อย นะครับ อ่า จะเร็วจะช้านะครับ ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตของท่านนะครับว่าเป็นเท่าไหร่เนาะ โอเค ดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ดับเบิลคลิกไฟล์เพื่อทำการเปิดขึ้นมานะครับ เปิดขึ้นมานะครับ หน้านี้กด yes นะครับ กด yes นะครับ โอเค ผมขอปิดหน้าต่างเว็บลงก่อนนะครับ เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับ อ่า ด้านบนนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เลือกเป็นภาษาไทยนะครับ ตัวเกมได้เป็นภาษาไทยด้วยนะครับ ด้านล่างตัวนี้นะครับ ตรงนี้นะ อ่า คลิกเข้าไปครับ เราสามารถกำหนดการติดตั้งได้นะครับ ว่าจะติดตั้งไว้ที่ไดรฟ์ C นะครับ ตัวอย่างคือไดรฟ์ C นะครับ ติดตั้งไว้ที่ไดรฟ์ C นะครับ พื้นที่ไดรฟ์ C ต้องมีพื้นที่อย่างน้อยนะครับ ประมาณ สิบห้า จิกนะครับ จากนั้นให้เรากดติดตั้งตอนนี้นะครับ ตัวของโปรแกรมนะครับ ก็จะทำการติดตั้งในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ใครจะเลือกเป็นไดรฟ์อื่นก็ตามนั้นนะครับ ว่าจะเป็นไดรฟ์ C นะครับ หรือว่าไดรฟ์ D หรือว่าไดรฟ์ E นะครับ ขึ้นอยู่กับความสะดวกของท่านนะฮะ พื้นที่ที่ใช้นะครับ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ จิกนะครับ ในการติดตั้งเกม รอสักครู่นะครับ จนการติดตั้งสำเร็จครับเมื่อเรารอการติดตั้งแล้วเสร็จนะครับ ก็จะเข้าสู่หน้านี้นะครับ จะมีโฆษณา Real YulGang ขึ้นนะครับ กากบาทปิดก่อนนะครับ โดยคุณสามารถดาวน์โหลดได้ที่ไอคอนด้านใต้ก็ได้นะครับ หรือว่าดาวน์โหลดที่ แอล ดี Store ก็ได้นะครับ รอตัวนี้โหลดเสร็จก่อนนะครับ โอเค ผมจะสาธิตด้วยการเข้า แอล ดี Store นะครับ แอล ดี Store นะครับ แล้วก็เลือกเกม Real YulGang Mobile ขึ้นมานะครับ ก่อนที่จะติดตั้งเกมนะครับ ให้ทำการลงชื่อเข้าใช้ Gmail ก่อนนะครับ ให้คุณกดลงชื่อเข้าใช้นะครับ ลงชื่อเข้าใช้นะครับ แล้วก็กรอกอีเมลนะครับที่คุณเคยลงทะเบียนไว้นะครับ หรือว่าสร้างบัญชีใหม่แบบนี้ขึ้นก็ได้นะครับ คือสร้างบัญชีสำหรับตนเองก็ได้นะครับ สร้างบัญชีใหม่ก็ได้ หรือว่าจะกรอกอีเมลนะครับ ผมขอกรอกอีเมลนะครับ Gmail ที่ผมเคยสมัครไว้ก่อนนะครับ กรอกเสร็จก็กรอกรหัสผ่านนะครับ แล้วก็กดฉันยอมรับนะครับ กดคำว่า more นะครับ กดคำว่า more นะครับ กด accept นะครับ เพื่อทำการ backup ข้อมูล Gmail ที่เราลงทะเบียนไว้นะครับ และก็ทำการกดติดตั้งนะครับ นี่เราจะได้หน้าแบบนี้ขึ้นมานะครับ กดติดตั้งนะครับ เพื่อติดตั้งเกม กดแล้วนะครับ ก็รอดาวน์โหลดไฟล์นะครับ ประมาณ ห้าสิบสอง เมกโดยประมาณนะครับ ห้าสิบสอง เมก รอโหลดจนเสร็จนะครับ เมื่อรอการติดตั้งจนเสร็จนะครับ ตัวเกมก็จะเริ่มสตาร์ทนะครับ แบบนี้นะฮะ ซึ่งเราก็รอนะครับเพื่อทำการล็อกอินต่อไปนะครับ ในการติดตั้งเกม Real YulGang Mobile บนเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ การย่อขยายจอนะครับ ง่ายๆโดยใช้ปุ่ม เอฟ สิบเอ็ด ที่แป้นคีย์บอร์ดนะครับ ขอให้สนุกกับการเล่นเกมครับ ขอบคุณครับ